ค่ะเด็กๆคะสำหรับใบงานความพร้อมภาษาไทยวันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำใบงานที่ 9 นะคะ หน้านี้นะคะเปิดมานะคะ จะเป็นหน้าสระไอไม้มลายนะคะ และสระไอไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วน เป็นสระเสียงสั้นนะคะ เวลาเขียนจะอยู่หน้าพยัญชนะนะคะ เขียนไม่เหมือนกันนะคะ สระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วน แต่เวลาอ่านออกเสียงนั้น เราออกเสียงเหมือนกันนะคะ เริ่มจากที่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะ จะเป็นสระไอไม้มลายนะคะ เราใส่สระไอไม้มลายไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ตามด้วยตัวดอเด็กนะคะ ข้อนี้คือดอเด็กนะคะ แบบนี้ ดอไอได ต่อไปข้อ 2 ใส่สระไอไม้มลายลงไป ตามด้วยตัวพยัญชนะตัวนี้คืององู งอไอไง ข้อ 3 สระไอไม้มลาย ตามด้วยตัวพยัญชนะตอเต่านะคะ ตอไอไต ข้อ 4 สระไอไม้มลาย ตามด้วยตัวพยัญชนะหอหีบ หอไอไห ข้อ 5 สระไอไม้มลาย ตามด้วยตัวพยัญชนะลอลิง แบบนี้นะคะ ลอไอไลนะคะ ต่อมาดูข้อ 6 ถึงข้อ 10 นะคะ จะเป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้ม้วนนะคะเขียนสระไอไม้ม้วนขึ้นมาก่อน ตามด้วยตัวพยัญชนะข้อนี้คือจอจาน ออกเสียงว่า จอไอใจ ข้อ 7 นะคะ สระไอไม้ม้วน ตามด้วยตัวพยัญชนะดอเด็ก ดอไอได แบบนี้นะคะ ข้อ 8 สระไอไม้ม้วนเหมือนเดิมเลย ตามด้วยตัวพยัญชนะบอใบไม้ บอไอใบ ข้อ 9 สระไอไม้ม้วน ตามด้วยตัวพยัญชนะยอยักษ์ ยอไอใย ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 สระไอไม้ม้วน ตามด้วยตัวพยัญชนะสอเสือ แบบนี้นะคะ สอไอใสนะคะเด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาอ่านทวนข้อ 1 ถึงข้อ 10 กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ดอไอได งอไอไง ตอไอไต หอไอไห ลอไอไล จอไอ ใจ ดอไอ ได บอไอ ใบ ยอไอ ใย สอไอ ใส นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ให้คล่องเลยนะคะ และให้เด็กๆนะคะ ส่งคลิปเสียงอ่านหรือว่าคลิปวิดีโอการอ่านนะคะ กลับมาให้คุณครูได้ชมได้ฟังนะคะ ให้คุณครูได้ประเมินพัฒนาการของเด็กๆนะคะ ว่า พัฒนาการเราไปถึงไหนแล้วนะคะ มีความพร้อมมากเพียงใดนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพที่ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ เติมคำศัพท์ด้านล่างให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เริ่มจากที่รูปที่1นะคะ รูปนี้นะคะ ให้เด็กๆใส่หอหีบลงไปค่ะ นะคะคำว่าไหนะคะ รูปไห รูปที่2รูปนี้นะคะ ใส่ดอเด็กค่ะ บันไดนะคะ รูปที่3รูปนี้นะคะ คือโคมไฟ ให้เด็กๆใส่ฟอฟันลงไปนะคะ ฟอฟันหางยาวๆลงไปโคมไฟนั่นเองนะคะ ต่อไปรูปต่อมารูปนี้นะคะกำไล ให้เด็กๆเติมลอลิงลงไปค่ะลอลิง กำไลนะคะ รูปต่อมารูปนี้นะคะ หัวใจ เด็กๆเติมจอจานลงไปเลยค่ะ จอจานหัวใจแบบนี้นะคะ รูปต่อมารูปนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมสอเสือค่ะ เติมสอเสือลงไปนะคะ น้ำใสนะคะ รูปต่อมานะคะ รูปนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมบอใบไม้ค่ะ ใบไม้แบบนี้นะคะ รูปสุดท้ายรูปนี้นะคะ กางเกงในให้เด็กๆเติมนอหนูลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ กางเกงในนะคะ เรามาอ่านทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ไห บันได โคมไฟ กำไล หัวใจ น้ำใส ใบไม้ กางเกงในนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงามทุกรูปเลยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อและชั้นเรียนของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆส่งภาพผลงานเด็กๆนะคะ ส่งผลงานส่งใบงานมาให้คุณครูตรวจนะคะ ทางห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ คุณครูจะรอตรวจงานเด็กๆนะคะ